สวัสดีเช้านี้ทุกคนครับผม ผมจะออกไปทำงานครับ แล้วก็ รถนี้ไม่ได้ครับ ตามที่เห็นอันนี้คือสภาพบริเวณหน้าถนนบ้านผมครับ เป็นแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเละยิ่งกว่าโจ๊กอีกนะครับ <laughs> แล้วก็รถที่มาหลายๆคันส่วนใหญ่ก็จะใช้รถไถเห็นไหมครับ เห็นรอยรถไถลากไหมครับเขาจะใช้รถไถในการลาก ใช่งั้นแล้วมันเข้าออกไม่ได้ ประมาณนี้ครับ พาทุกคนมาดูกันนี่เละเลย เมื่อเช้าผมก็ได้ลากออกไปแล้วครับ ก่อนที่จะไปทำงานเอาลากไปไว้ปากซอยครับ ถัดจากนั้น วิธีการไปทำงานของผมก็คือจะต้อง ใส่บูทครับ ใส่บูทถือรองเท้า <laughs> นี่ครับ บูทของเรา เป็นไงครับ อันนี้คือลักษณะการไปทำงานครับ ทุลักทุเลอยู่นะครับ คือ แม้กระทั่งตอนที่เราเดินเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันลื่นนะครับ คือจะต้องเดินช้าๆ ในขณะที่ถ่ายอยู่นี้ฝนก็ยัง ปล่อยๆมาอยู่นะครับ ตัดกลับไปครับหนวดครับ ถนนหน้าบ้านเละมากโหด แฟนผมก็เดินไปทางโคกหนองนาทางด้านนู้นครับ แล้วก็เดินอ้อมไปอีกทางหนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือสภาพถนนครับ หลายๆคนก็ถามว่าถนนอย่างนี้ยังมีอยู่ในประเทศไทยอีกเหรอ บ้านผมเลยครับ <laughs> ที่นี่ครับบ้านลันแต้ครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นู่นนะครับ แฟนผมอ้อมเดินไปละ ด้านนู้นละ ปลายทางเราก็จะไปเจอกันที่ปากซอยครับ ประมาณนั้น นี่ครับ ประมาณนี้ย้อนกลับมา ดูฝั่งทางด้านนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นจุด ประมาณนี้เลย ไม่มากครับ แต่คำว่าไม่มากนี่คือมันไปไม่ได้ครับ ก็เลยเป็นเหตุผลแบบนี้ขึ้นมา นี่ครับ ทางด้านนี้ เละครับเละ ก็อย่างที่บอกครับว่าทางอบตเขาได้มาแก้ไขถนนเพื่อที่จะให้ มันสัญจรได้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนกับ คลองที่มันขาดนะครับเขาก็เลยเอาดินมาถม แต่การถมดินตรงนั้น มันก็นี่ครับประกอบกับการที่มีฝนมามันก็เลยเป็นอย่างนี้ โทษเขาก็ไม่ได้ครับเขาก็มาดูแลแล้วแหละครับ ประมาณนี้โอเคครับ เดินฝนมาแล้ว นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับโคกหนองนาผมก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับถ้าหลายๆคนจะมาดูงานมาไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่คือทางเข้าครับเป็นแบบนี้เลย เละครับผมโอเคครับ เช้านี้ คนครับ ไปทำงานละสวัสดีครับ